เออมาดูเรื่องของ
อ่าขอรายละเอียดเรื่องดีเจคนนี้หน่อยสิ
ดีเจมะตูมเหรอคะ
ดีเจมะตูมเนี่ยนะครับที่บอกว่าอ่าไปตรวจเจอเชื้อเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะคือถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ยคือดีเจมะตูมเนี่ยเขาก็ไปอยู่หลายที่นะคะแล้วก็เเขามารู้ว่าคนที่เขาใกล้ชิดด้วยเนี่ยติดโควิด
ฮะ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปไปตรวจโควิดแล้วก็พบว่าตัวเองก็ติดโควิดด้วยเช่นเดียวกันแต่ประเด็นก็คือว่า
ครับ
ตอนนี้คนกำลังดูว่าก่อนหน้านี้ที่มีผู้จัดการผู้จัดการของดาราอีกคนหนึ่งที่ติดโควิดที่เป็นข่าวดังเนี่ยนะคะและตอนนั้นเนี่ยดาราที่ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยเขาก็บอกว่าให้กักตัว
ฮะ อืม
ตอนนี้ในโซเชียลกำลังตั้งคำถามว่าเขากักตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่าก็มีภาพไปปาร์ตี้
อื ม หมายถึงผู้จัดการ
ไม่ตัวเขา
ตัวดาวตัวมะตูมนี่ใช่ไหม
ตัวเขาแล้วก็ดาราอีกหลายคนเนี่ยนะคะ
ฮะ
กักตัวจริงไหมแล้วก็ได้เห็นภาพในการไปปาร์ตี้ไปต่างจังหวัดด้วยกันเนี่ยแล้วก็ดูมีอีกหลายคนเลยทีเดียวที่มีความใกล้ชิดแล้วก็มีความเสี่ยงมากว่าอาจจะติดเชื้อโควิดด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะแต่อย่างน้อยอ่ะภาพที่คุณเห็นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่เขาก็มีความใกล้ชิดกันนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการกักตัวด้วยเมื่อวานนี้ดีเจมะตูมก็มีการไลฟ์ด้วยนะคะ เเดี๋ยวไปดูช่วงนึงแล้วกันค่ะของการไลฟ์ของเขาค่ะ
นะครับคือเมื่อคืนมะตูมไปตรวจโควิดมากับคุณแม่นะครับซึ่งผลของคุณแม่ออกมาเป็นลบแต่ว่าผลของมะตูมเป็นบวกนะครับซึ่ง เอ่อตอนนี้ทางโรงพยาบาลกำลังจะเอารถมานะครับรับมะตูมไปรักษาตัวนะครับซึ่งที่ มะตูมต้องขอโทษด้วยที่อาจจะแบบ โทรแจ้งหรือบอกเพื่อนคนใกล้ตัวที่เจอตูมภายในระยะเวลาอีกแบบสิบสี่วันได้แบบอาจจะไม่ครบก็เลยต้องขออนุญาตแจ้งผ่านทาง ไอ จี ก่อนนะครับยังไงก็ ขอโทษและก็ขออภัยในความไม่สะดวกมาก่อนนะครับขอบคุณมากครับ